สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องเด็กใหม่ซีซั่น1ตอนที่ 13 เป็นเรื่องราวต่อจากตอนที่ 12 ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลย เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวต่อจากตอนที่แนนโนได้เรียกทับว่าพี่แทนทำให้หลายๆคนต่างสงสัยว่าทำไมแนนโนถึงเรียกทับว่าพี่แทนทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พี่แทนก็ไม่ได้มีอยู่จริงและแนนโนก็คุยอยู่กับความว่างเปล่ามาตลอดจากนั้นภาพก็ได้ย้อนกลับไปในตอนที่พวกฟองได้หยิบโทรศัพท์ของแนนโนขึ้นมาดูแล้วได้กดโทรไปที่เบอร์ของพี่แทนที่แนนโนนั้นคุยด้วยอยู่ประจำเมื่อพี่แทนรับสายเขาก็พูดว่าโนทับคุยไม่ได้อะอยู่กับพวกไอวิทย์มันเดี๋ยวคืนนี้เจอกันค่อยคุยกันนะฟองที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าเป็นทับแฟนหนุ่มของเธอเมื่อฟองรู้แบบนั้นเธอก็รู้สึกโมโหและแค้นแนนโนะมากพาวเลยบอกว่าเราไปตบสั่งสอนมาหน่อยดีไหมจะได้หายแรดถ้าเป็นฉันนะแบบเนี้ยต้องเอามันให้ตายไปเลยฟองที่โมโหมากก็พูดขึ้นว่าฉันจะทำให้มันยิ่งกว่าตายอีกคอยดู แนนโนะก็ได้เล่าว่าหลังจากนั้นแก๊งสามสาวก็ได้ไปปล่อยข่าวเรื่องที่แนนโนะคุยกับความว่างเปล่าคิดว่าแนนโนะไม่รู้หรอว่าพวกเธอเป็นคนทำทับก็เลยบอกว่าเรื่องของเรามันจบไปตั้งนานแล้วเธอต้องการอะไรอีกแนนโนะก็พูดด้วยสีหน้าที่ดูเศร้าๆว่ามันจะจบได้ยังไงในเมื่อแนนโนะก็ยังรักพี่แทนอยู่เลยแนนโนะก็เล่าต่ออีกว่าเมื่อแนนโนะตกเป็นขี้ปากของคนอื่นพี่แทนก็ได้หายไปจากโลกนี้ทันทีแนนโนะที่อยู่คนเดียวก็ได้แต่นั่งจ้องมองโทรศัพท์และพยายามติดต่อหาพี่แทนแต่โทรไปเท่าไหร่พี่แทนก็ไม่รับสายจนกระทั่งวันหนึ่งพี่แทนก็เปลี่ยนใจส่งข้อความมาหาแนนโนะว่าเจอกันที่เดิมได้ไหมแนนโนะก็เลยไปตามที่พี่แทนนัดเมื่อไปถึงก็ได้รู้ว่าคนที่ส่งข้อความมานั้นไม่ใช่ทับและเธอก็ได้ถูกเพื่อนๆในห้องรุมทำร้ายร่างกายทับที่เห็นว่ามีคนเอาโทรศัพท์ของเขาส่งข้อความไปหาแนนโนะทับเลยรีบวิ่งไปหาแนนโนะในที่ที่พวกเขานัดเจอกันประจำพอมาถึงก็ได้เจอกับแนนโนะที่นอนสลบอยู่เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆแนนโนะก็ได้จับแขนแล้วร้องขอความช่วยเหลือทับที่ตกใจมากก็ได้สะบัดแขนแล้วรีบเดินหนีออกมาระหว่างที่กำลังเดินออกมาก็ได้เจอกับฟองที่ยืนร้องไห้อยู่ทับก็ได้ถามฟองว่าทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้ด้วยถ้าเขาตายขึ้นมาจะทำยังไงฟองทำแบบนี้ก็เหมือนดึงเราไปเกี่ยวด้วยรู้ไหมเราทนไม่ไหวแล้วนะจากนั้นทับเลยตัดสินใจที่จะเลิกกับฟองฟองที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจมากเธอรีบคัตเตอร์ขึ้นมาแล้วกรีดลงไปที่แขนของตัวเองเมื่อทับเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาดูฟองฟองก็ได้บอกกับทับก่อนที่จะสลบไปว่าทับอย่าทิ้งฟองนะทับก็รีบอุ้มฟองไป โดยทิ้งให้แนนโนนอนเลือดอาบอยู่แบบนั้นและนั่นก็คงเป็นแผลแรกของฟองที่ฟองใช้มัดตัวทับเอาไว้แนนโนก็พูดขึ้นว่าสงสัยจังเลยว่ามันต้องใช้กี่แผลนะถึงจะทำให้พี่แทนไม่ไปจากฟองนั่นก็คือที่มาของรอยแผลบนแขนของฟองแนนโนก็พูดต่ออีกว่าบางทีแนนโนก็ไม่รู้หรอกนะว่าระหว่างแนนโนกับฟองใครกันแน่ที่โรคจิตกว่าฟองอาจจะคิดว่าตัวเองชนะแต่ที่ฟองได้อยู่กับพี่แทนมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะแนนโนที่อยากจะให้เป็นใช่ไหมคะพี่แทนที่พี่แทนทิ้งฟองไม่ได้ก็เพราะไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกผิดแต่มันจำเป็นต้องอยู่เหมือนกับที่พี่แทนพูดกับพาวไงและแนนโนก็ได้เปิดคลิปของพาวกับทัพที่ทั้งสองแอบกุ๊กกิ๊กกันแนนโนก็ได้บอกกับฟองว่าลองคิดดูสิมันไม่ยากเลยนะพาวเองก็เป็นแอร์โฮสเตสส่วนทัพก็เป็นนักบินมันก็ดูเหมาะสมกันดีนะฟองไม่แปลกใจบ้างหรอที่เพื่อนสาวแสนสวยของฟองทำไมทุกวันนี้ถึงยังโสดอยู่พาวก็ปฏิเสธบอกว่ามันไม่จริงเราแค่ทำงาน flight เดียวกันทัพแค่มารับเฉยๆแนนโนก็เลยเปิดคลิปภายในรถที่ทั้งสองกำลังจะจูบกันฟองที่ได้เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหวเลยจู่โจมเข้าไปหาพาวเพื่อนรักของเธอทัพก็ได้เข้าไปห้ามเอาไว้พร้อมกับพูดว่าพอฟองเป็นแบบนี้ไงเราถึงไปมีคนอื่นคำพูดนั้นทำให้ฟองนั่งนิ่งลงไปจากนั้นทัพก็ได้เดินเข้าไปถามพาวด้วยความเป็นห่วงแนนโนก็ยังพูดต่ออีกว่าน่าสงสารจังเลยเนาะฟองอุตส่าห์ลาออกจากงานมาดูแลทัพดูแลบ้านแต่สุดท้ายก็ได้แต่ความว่างเปล่า เมื่อฟองได้ยินแบบนั้นเธอก็ประชดทัพด้วยการดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปอยู่หลายแก้วจากนั้นฟองก็ได้หยิบมีดขึ้นมาด้วยความโมโหทัพก็ได้ห้ามเอาไว้จนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บทัพที่โมโหมากเลยต่อว่าฟองไปพร้อมกับผลักเธอจนนอนหงายลงไปแนนโนก็พูดขึ้นว่าทัพอย่ารุนแรงกับฟองแบบนั้นสิหลังจากที่ฟองลุกขึ้นมาเธอก็ได้มีอาการเจ็บท้องและมีเลือดไหลตามลงมาที่ขาแนนโนก็พูดต่ออีกว่าถ้าไม่สงสารฟองอะสงสารลูกในท้องหน่อยดีไหมทัพและเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าฟองท้องก็พากันตกใจมากทัพเลยรีบวิ่งเข้าไปหาฟองแล้วขอโทษฟองยกใหญ่หมอไก่ที่เห็นท่าไม่ดีเลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยแนนโนที่เห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นว่ารักกันดีจังเลยนะ 6/1 ของเรามิตรภาพเนี่ยมันสวยงามจริงๆเหมือนกับตอนนั้นไม่มีผิดและภาพก็ย้อนกลับไปในตอนที่แนนโนต้องอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวไม่มีใครคบตอนนั้นพวกเธอคงสนุกกันมากสินะแปลกไหมที่คนปกติก็ดีๆกันอยู่แต่พอมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก็พร้อมเข้ามารุมฉีกทิ้งคนอื่นได้หน้าตาเฉยการมองหาใครสักคนเป็นเป้าประจานพวกเธอคงจะสนุกกันสินะและนั่นก็คือสิ่งที่พวกเธอเป็นพอมีคนให้เกียรติพวกเธอก็เลยยิ่งรักกันมากขึ้นแต่พวกเธอจะรักกันได้มากแค่ไหนเชียว จากนั้นแนนโนก็ได้หยิบเข็มฉีดยาขึ้นมาและถามกับทุกคนว่าวันนี้ทุกคนกินอะไรเข้าไปบ้างพอเธอได้วางยาลงไปในเครื่องดื่มทั้งหมดและอีกไม่นานพวกเธอก็จะตายกันหมดพอพูดจบทุกคนก็เริ่มล้มลงกันไปทีละคนแนนโนก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจและก็พูดขึ้นว่าน่าเสียดายจังที่ยาถอนพิษมันมีอยู่แค่เข็มเดียวจากนั้นแนนโนก็ปาเข็มฉีดยาเข้าไปกลางวงทำให้เพื่อนๆทุกคนต่างก็แย่งชิงกันปานกะจะเอากันให้ตายเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นรอดและคนที่ได้ยาถอนพิษไปก็คือชัยชัยก็ไม่รอช้ารีบใช้ยาถอนพิษนั่นทันทีแนนโนก็ได้ปรบมือให้ยินดีด้วยนะชัยตอนนี้ยาก็อยู่ในเลือดของเธอแล้วแหละหมอไก่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกให้ทุกคนมาฆ่าชัยเพราะยาถอนพิษนั้นอยู่ในเลือดของเขาทุกคนก็ได้ลุมเข้ามาทำร้ายชัยจนสุดท้ายชัยก็ทนไม่ไหวและนอนนิ่งไปในที่สุดจากนั้นหมอไก่ก็ได้เอาเลือดของชัยมาให้ทุกคนดื่มกินแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลไหมเพราะมันก็ไม่มีทางอื่นอีกแล้วทุกคนก็เลยลุมกินเลือดของชัยจู่ๆแนนโนก็หัวเราะเสียงดังออกมาด้วยความสะใจแท้จริงแล้วแนนโนไม่ได้วางยาทุกคนเธอเพียงแค่ล้อเล่นเฉยๆทุกคนก็ได้ยืนมองไปที่แนนโนและต่อว่าเธอวิทย์เลยจับแนนโนมานั่งบนกล่องและถามว่าทำแบบนี้ทำไมเธอต้องการอะไรกันแน่แนนโนก็ถอนหายใจดังเฮ้อก็ทุกคนลืมแนนโนกันเองนี่แนนโนก็แค่อยากให้ทุกคนจำได้เป็นไงจำแนนโนกันได้หรือยังล่ะพูดยังไม่ทันจบวิทย์ก็ได้ชกแนนโนจนล้มลงไปแต่เธอก็ลุกขึ้นมาหน้าตาเฉยวิทย์เลยถามไปว่ามึงมาทำรุ่นกูทำไมแนนโนก็เลยสวนกลับว่าแนนโนหรอที่ทำแนนโนไม่ได้ทำอะไรเลยนะได้ข่าวมาว่าที่ทำร้ายกันฆ่ากันเนี่ยพวกเธอทำกันเองไม่ใช่หรอไหนบอกว่ารักกันไงระหว่างที่แนนโนกำลังหัวเราะด้วยความสะใจเธอก็ได้นึกย้อนกลับไปในตอนที่เธอถูกเพื่อนๆรุมทำร้ายและได้มีบาดแผลยับเยินแต่เพื่อนๆก็ไม่มีใครสนใจเธอเลยแถมยังนึกย้อนกลับไปในตอนที่แนนโนได้ขอบคุณแก๊งสามสาวที่ทำให้เธอได้มีเพื่อนพอตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเธอไม่มีเพื่อนเลยตัดกลับมาที่ปัจจุบันทุกคนก็ได้นอนแน่นิ่งไปจากนั้นแนนโนก็ได้เดินออกมาจากงานด้วยรอยยิ้มที่แสนเจ้าเล่ห์เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็ได้ตื่นมาพร้อมกับความงงชัยก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าเมื่อคืนเขาฝันร้ายแต่ที่แปลกก็คือทุกคนฝันเหมือนกันหมดเรื่องที่ชัยและทุกคนตายทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงแค่ความฝันระหว่างที่ทุกคนกำลังยืนดูเข็มฉีดยาอยู่จู่ๆภาพบนจอก็ปรากฏขึ้นเป็นคลิปที่แนนโนหัวเราะออกมาด้วยความสะใจทุกคนต่างก็ตกใจและรีบพากันวิ่งหนีออกไปวิทย์เลยถามเพื่อนๆที่เหลืออยู่ว่างั้นปีหน้าจัดที่ไหนดีทุกคนก็ไม่ยอมตอบพร้อมกับเดินจากไป และหนังก็ตัดจบไปก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับการสปอยหนังเรื่องเด็กใหม่ซีซั่น1นี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวในตอนที่13ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วถ้าใครอยากให้เขาทำเรื่องอะไรมาเม้นบอกกันได้เลยนะ